เอาละอันแรก
โอ้ตีถูกหมดก็เก่งอ่ะ
เออ
จริง จิบนะ
โอ้
ไม่เย็นด้วยนะ
ไม่เย็นด้วยเราชิมกันแบบเรียวๆเลยดูดครับ <laughs> สำลัก
มันก็เหมือนกัน
ขอท้านะผู้ชมทางบ้านถ้าแยกออกลองทำดูนะฮะ <laughs> คือสุดยอดมากเลยนะนี่คือคนแรกเลยนะผิดหมด
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมกับเด็กและเยาวชน ซึ่งอาจทำให้เกิดวีรกรรมการลอกเลียนแบบได้ เด็กๆ น้องๆ หนูๆ ควรเชื่อฟังคำสั่งสอนของผู้ใหญ่และผู้ปกครองนะจ๊ะ
สวัสดีครับพบกับพวกเราครอบครัวตัวยุ่งอีกแล้วนะครับวันนี้เราจะมาเล่นเกมนะอย่างที่สัญญาไว้นะฮะทายโซดานะครับจะชิมแล้วก็มาทายกันว่าโซดายี่ห้ออะไรนะวันนี้เรามี4ยี่ห้อนะครับกับผู้เข้าแข่งขันทั้งหมดตรงนี้เลยพร้อมหรือยัง นะครับคนที่ทายได้ถูกเยอะที่สุดมีรางวัลนะครับพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับเดี๋ยวผมเป็นกรรมการก่อนนะฮะเดี๋ยวผมจัด มาคนแรกใครจะเข้าที่มาเลยครับคนแรกมาคนแรกมาปักหลอดเลย หลอดมาครับ สีหลอดนะนี่ ปักไว้อย่างนี้เลยนะครับ
ไม่เคยกิน
ฮะ
ไม่เคยกิน
เอาไม่เคยกินมันก็ต้องสุ่มหน่อยแล้วเราดูว่าคนที่ไม่เคยกินกับคนที่เคยกินใครจะถูกกว่ามากกว่ากัน นะครับเอาพร้อมแล้วเริ่มเลย
เหมือนกันวะ
มา สุ่มเอาแล้ว
อืม
<laughs> แล้วโซดาไม่เย็นด้วยเฮ้ยน้ำเปล่ายังทายถูกเลย
ใครเคยกินโซดาบ่อยมันเป็นไง
รสชาติเป็นไง
เหมือนกันหมด
นี่
อารมณ์น้ำเปล่าใช่ไหม
เหมือนน้ำเปล่าเลย
น้ำเปล่ามันมีความซ่าเหมือนกันสองอันเลยอะ
เอาโซดาไง เหมือนกันไหม
เหมือนกันหมดเลย อันเนี้ย
ไม่เคยได้ยินโฆษณาเหรอโฆษณาแต่ละอันเขาจะมีเอกลักษณ์ของเขาอยู่ ต่างกันที่ความซ่าหรือเปล่าเอาละอันแรก
โอ้ตีถูกหมดก็เก่งอ่ะ จริง
จริงเฮ้ยอันแรกถูกอยู่นะเฮ้ย ไม่ธรรมดาเปลี่ยนไหมไม่เปลี่ยนเหรอ
ไม่เปลี่ยนไม่เปลี่ยนใจไปเลย
ถูกหนึ่งถูกสองถูกสามผิดหมด
ไม่รู้จริงๆอ่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรนะ โอ้ถ้าตีถูกหมดก็ถือว่าสุดยอดเลยนะโอเคเป็นไปไม่ได้นะอ้าวไปมาใครก่อนใครต่อ
รสชาติคือแบบ
ตอน
เหมือนค่ะ
มาที่คิวน้องปังๆแล้วครับทีนี้นะดู
ตัวตึงนะครับตัวตึง
ตัวตึงตัวยุ่งตัวยุ่งเลยอ้าว
จิบนะ
โอ้
โอ้โห
ชายหัว
ใส่ว่า โอเคโอเค อันต่อไป ลองจับไปด้วยนะครับ
เหมือนกันเป๊ะ
เหมือนกันเปิดกระเป๊ะเลยเหมือนกระเป๊ะ เอาไหนเอาไหน นี่โซดาช้างนะอันนี้โซดาสิงห์ดูครับ
จะมีความทราบเหมือนกัน
เป็นไงรสชาติ
ตั้งนานละ
เหมือนอีกแล้ว
เหมือนอีกแล้ว
โอ้ต่างกันแค่ยี่ห้อจริงไหม
ฮะ
เฮ้ยมันไม่แน่นะบางคนเขาเคยกินบ่อยเขาจำได้เลยนะ
เรากินยังไม่ได้
ไม่คือเคยมันมีน้องคนหนึ่งเขาชอบกินน้ำโซดาแล้วเขากินเราเอาโซดาอย่างอื่นไหมเขากินเขาบอกเฮ้ยอันนี้มันไม่ใช่โซดาสิงห์นี่
โอเคเลย
คือเขากินทุกวันไงเขาจำได้เลย
อุ้ย
เฮ้ย
มีสลับด้วย
ทำไมเปลี่ยนนะ
เลยมั่นใจเลย
เอาไง
เอาไง
แน่ใจ
เลยตัว
สลับไหม
สลับไหม
ไหมเอาลึกตัวลึกหรือว่าสลับเลยหรือว่าสลับ
ไม่กด จะสลับก็กด
อันนี้ไม่สุ่มแล้ว
เฮ้ยโอ้โห เมื่อกี้จะถูกอยู่แล้วเชียวเอ้ยโอ้ย
เดาล้วน
น้องปังถูกหนึ่ง ตอนแรกจะถูกสองแล้วนะไปสลับ ไม่ต้องออกมาดูไม่ต้องออกมาดูครับไม่ต้องออกมาดูไม่ต้องมาดูครับ
มาเชียร์มาเชียร์มาเชียร์มา
โอเคมาคนต่อไปนะครับ
ๆยืน
น้องอ้อเราเองอ้าวให้น้องมาปังยืนตรงนู้นนะครับอ้าว โอเคมาถึงน้องอ้อบ้างครับมาเริ่ม
ไม่เย็นด้วยนะ
ไม่เย็นด้วยเราชิมกันแบบเรียวๆเลยรอบที่แล้วน้ำเปล่าเราก็ลองกันมาแล้ว
ไม่ต่างกัน
นับภาษาอะไรโซดา
ไม่ต่างนะ โซดาสบายอยู่แล้วพอขนาด
สบาย
น้ำเปล่าเรายังทายกันมาได้เลยเอ้ย เป็นไงเป๊ะ ทุกหยดซ่า
มั่ว
เคยได้ยินโฆษณาไหมทุกหยดซ่าโซดาสิงใช่ไหม ทำไมมันมั่วแล้วมันถูกวะ
เฮ้ย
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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
ดูละ
เฮ้ย
ถูกหนึ่ง
งั้นถือว่าถูกอ่ะพี่
เอ้ยฝีมือว่ะ ตอนนี้ยังถูกหนึ่งอยู่นะครับยังไม่มีใครถูกมากกว่านี้นะครับอ่ะต่อไปพ่อบ้านเรานั่นเองนะครับ
คนหล่อ
อันนี้
คนหล่ออะไรคนแก่
บอกอันนี้บอกใคร
จะลื่น
ขอโทษขออภัยด้วยนะครับ เพราะ
เขาเอาความมั่นใจมาจากไหนทุกคน อ้าวเริ่มครับพี่น้อยร้อยนัดเรานะครับดูดครับ <laughs> สำลัก
โอ้โห เจ้าจอด
กินมาหมดทุกอย่างแล้วครับ
กินมาหมดแล้ว
อันนี้น่าจะถูกหมดเนี่ย
อัจฉริยะ
ไปกดดันเขาขนาดนั้น เป็นไง <laughs> มันไม่เหมือนกันใช่ไหม
ไม่เหมือนซ่ามันซ่าไม่เหมือนกันเลย
มันต่างกันมันต่างกัน
ซ่าอ่อนซ่าเล็ก
มีแบบกินปุ๊บแล้วไปซ่าในคอ
มีแบบซาอ่อนซาเล็กด้วย
แล้วมีแบบมีกินแบบมีแบบความหวานด้วยนะ อันนี้โซดานะทุกคนไม่ใช่แอลกอฮอล์ไม่ใช่เหล้านะนี่คือโซดานะครับ
อันนี้เนี่ยมีสองอย่างเนี่ยคล้ายคลึงกัน
นี่มีคล้ายคลึงกันด้วย
ตัวจริง
ทำเป็นเซียนนะ ทำเซียนเหมือนเรียนมาทุกคน
มันนมเปรี้ยวซะด้วย
แซ่บหลาย
ถ้าโอเคแล้วกดนะ
สับดีกว่า
เฮ้ยมีสับด้วยสุดยอด ถูกสอง
เฮ้ย
เฮ้ยของจริงของจริงยังเอาอ่ะเอ้ยถูกสอง มาต่อไปพี่ต้อมแทงยับนะครับดูว่าจะได้เท่าไหร่นะอันนี้เขาเซียนนะคอเซียนนะเจ็บคอรอเลยฮะ
ยังไงเราก็มีแต้ม
แม่ก่อน
เอาครับพี่ต้อมเริ่มครับ
เอาแล้ว เนี่ยเพิ่งผ่านประสบการณ์มาเมื่อคืนนี้ครับ
หวานเจี๊ยบ
อย่าไปพูดดิเดี๋ยวผู้ชมรู้
เอาไปกินน้ำชากันครับ
ไม่ใช่เก๊กฮวยนะ
ไม่ใช่มวยนะ
มันก็เหมือนกัน มันไม่
มันเหมือนกันตรงไหนผู้ชมมันไม่เหมือนกัน
เอาเลย
เป็นยังไงเป็นยังไง
อร่อยยังต้องชิงช้ำชิงช้ำชิงช้ำ
นี่คล้ายๆคล้ายๆสิงห์เหรอ
มันคล้าย
สโลแกนสิงห์เขาว่ายังไงฮะ ทุกหยดซ่า
ใช่
ใช่ใช่ใช่อย่างเดียวเลย
ๆใช่เหรอ
ลังเลนะตอนนี้ลังเล
อันนี้มีกลิ่นหอมนิด
มีกลิ่นลีโอ
ๆใช่
อันนี้มีกลิ่นช้าง
นี่ผู้ประสบการณ์100 ล้านครับผม
กินช้านี่อันนี้อะไรนี่
ผู้ประสบการณ์หรือผู้ประสบภัย
อันนี้จืด
เดี๋ยวก็รู้เดี๋ยวก็รู้
เอาดีๆนะไปวิเคราะห์ว่าเขาจืดนะ
นี่เซียนจริงๆนะครับคิดนานมาก
เอ้า
อุ้ย
อุ้ย
คือสุดยอดมากเลยนะนี่คือคนแรกเลยนะผิดหมด
อ้าว
บอกแล้ว
วัสอัพโบ
ประสบการณ์ล้วนๆ
โอ้โหแล้วบอกว่าเซียน
เหมือนกันหมดเลยอ่ะ
เอาสลับน้องออสสลับมา เดี๋ยวพิธีกรเล่นด้วยนะ
เยี่ยมยอด
โหแล้วบอกว่าเซียนเขาฝากความหวังไว้หมดเลยนะ
พ วกเรานี่หลวยพ่อย
ไม่ต้องคิดนะฮะไม่ต้องคิดเราทำอะไรเราไม่ต้องคิดนะฮะโอเคพร้อมทุกคนมา รอดูผมมาเปิดเลยนะฮะ
ประสบการณ์แรก อร่อยไหม
มันเปรี้ยวๆว่ะ
เปรี้ยวแบบนี้ต้องอะไรช้างสิง
เดี๋ยว
ต่างกันไหม
เฮ้ยมันต่างกัน
มันต่างกันความซ่า
ความซ่ากับความเปรี้ยว
มันต่างกันแต่เราจำไม่ได้ไง
เออ
ว่า
แต่จำไม่ได้
ใช่
อันนี้ไม่รู้
แต่กลิ่นมันต่างกันนะ
ปิ้งกินตัง
อันนี้ไม่รู้จริงไม่รู้จริง
แต่เราไม่รู้ว่ากลิ่นไหน
ขอท้านะผู้ชมทางบ้านถ้าแยกออกลองทำดูนะฮะ
ไอ้กลิ่นมันจะมีหอมๆนิดนึงแล้วก็กลิ่นจืดแต่เราไม่รู้ว่าตัวไหนจืดไงเวลาเรากินอ่ะ เราเทใส่นั่นเลย
เทใส่ นั่นแหละ
เฮ้ยถูกหมดแน่นอนเลย
เฮ้ยใจเย็นๆใจเย็น
มาตัวแรกก็โดนแล้ว
มาขวดแรกก็โดนแล้วลีโอ
ไม่ขมคอ
เฮ้ย
เฮ้ย
เอามา ดูดิ
ถูกสองครับ
เดี๋ยวนะ
เดาถูกอะไร
อันนี้แน่นอน
ถ้าเปลี่ยนเนี่ยถูกหมด
โอ้ โหสุดยอดนี่ของแท้ เพราะว่ารสชาติมันซ่าสูสีกันโอ้โหเก่งมากทุกคนใช่ไหมเนี่ย ดูดิเฮ้ยจริงว่ะถูกหมดเลยเนี่ยถ้าเปลี่ยนเนี่ยโอ้โหนี่แสดงว่าแฟนพันธ์แท้นะ โอเคผู้ชมลองเอาไปเล่นกันดูที่บ้านนะครับก็สรุปว่าวันนี้ใครถูก2มีใครถูก2ถูก2สูสีกันยังเสมอไม่ได้รางวัล <laughs> ใครถูกหนึ่งใครถูกหนึ่งถูกหนึ่งถูกหนึ่งตีเท่าไหร่
ศูนย์
ใครศูนย์ยกมือใครศูนย์ยกมือ นะพี่ต้อมนะครับกับน้องตีนะศูนย์นะก็คือศูนย์เลยอ่ะทุกผู้ชม เดี๋ยวมีขยี้ไงเดี๋ยวมีเก็บคะแนนปลายภาคนะได้ศูนย์เยอะๆนี่เดี๋ยวไม่เลื่อนชั้นนะตรวจสอบตกนะครับก็เดี๋ยวเราลากันไปใน EP นี้ EP หน้าเราจะเอาอะไรมาชิมเดี๋ยวรอบหน้าว่าจะเอาพริกนะพริกแต่ละชนิดมาชิมกันว่าเป็นพริกอะไรบ้างนะทุกคนฝากกันไว้นะครับกดแชร์กดไลค์กดติดตามแล้วก็กดคอมเมนต์อะไรต่างๆพูดคุยกับเราได้นะครับพบกัน EP หน้าครับสวัสดีครับ
ครอบครัวตัวยุ่ง